มันไม่ผิดหรอกว่าแม่พ่อที่จะหวังพึ่งลูกนะแต่ว่าลูกๆสมัยเนี่ยยุคเราเนี่ยเอาง่ายๆยุคเจจ๋าเนี่ย เออ จะรอพึ่งลูกเนี่ยมองสภาพข้างหน้าเขาสิ ตัวเขายังชนซ้ายชนขวาอยู่เลย เออแล้วเราจะหวังพึ่งเขาว่ามันได้เหรอ อ้าวเงินตัวเองมีก็ให้ลูกไปสิอีกหน่อยมันแข็งแรงขึ้นมันก็จะได้มาดูแลเราแหละมันจะหนีไปไหนลูกนะมันเลือดของเราอืมคำพูดนี้นะคะใช่เลือดของเรา เออตัวคนเดียวนะเขาเป็นลูกของเราแต่เขาเป็นแม่คน นะมีผัว มีชีวิตมีครอบครัวมีปัญหามีเขตส่วนตัวของเขา เราคือคนนอกครอบครัวของลูก อย่าลืมข้อนี้ แต่ยามลูกลำบาก เดินถอยหลังมาหาแม่ ได้ตลอดเวลา แต่ถ้ายามเราลำบาก โอ้ค่อยมองหาลูกค่อย <laughs> อันนี้ว่าเปรียบเทียบซื่อๆดิ สิเอามุ่งใดไปอาศัยมันนับสู่มือสู่วันนี้ <laughs> ก็ยังไปมาเลอะเทอะเติงอยู่พี่น้องอืมลูกตั้งสามภาระต้องใช้ใจวัดเอาความเป็นจริงเออเรามีแรงมีพลังเออมีโอกาสเก็บเงินอยู่อย่างบ่เท่าไหร่เนาะอันนี้เปรียบเทียบรุ่นเฮาเด้อนะฮะอ่าเฮาก็เซฟเก็บส่วนไว้ดูแลเจ้าของ ผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเฮาเนี่ยต้องมีเงินเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะให้ทุกคนเดินเข้าหา ไม่ว่าลูกหรือหลานเขาเข้ามาเขาต้องได้ค่าเสียเวลา วัดเอาแบบง่ายๆเลยต้องมีค่าเสียเวลาให้กับเขา อืมเพราะฉะนั้นน่ะคิดแบบง่ายๆเลยเพราะชีวิตเขาพอเขาโตขึ้นเขาก็ต้องหาเงินหาทอง เขาไปทางอื่นเขาก็ได้เงิน เนาะแต่ถ้าพ่อแม่มีเงินให้ นะค่าเสียเวลาเขาเขาจะได้มาหาบ่อยๆล่ะ <laughs> เป็นจุดเรียกร้องนะดึงลูกเต้าเข้าหาพี่น้องเอ้ย เอาอีหลีอย่าคิดได้ทุ่มอย่าคิดได้ยกให้ลูกทั้งหมด ในลูกปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้น <laughs> เราต้องเซฟเป็นส่วนเราค่อยๆยอดไปเพื่อรักษากายรักษาใจรักษาตัวเองและยังมีเขาบ้าง เป็นบางเวลาที่เขาว่างนะฮะและเขาก็ได้ค่าเสียเวลาค่าน้ำมันที่มาหาเฮาก็แค่นั้นแหละปัจจุบันอืมหวังพึ่งอ่าเขาจะให้เงินแม่ใช้จะมาเฝ้าดูแลเจ็บป่วยอาจเจ็บป่วยเขาอาจจะมีบ้างคำว่าเงินนี้คิดว่ายากนะฮะก็ดูดูกันไปเนาะก็แล้วแต่บุญวาสนาเออเกิดแม่แม่หลายๆท่านมีลูกที่มีงานดี เออเงินเดือนสูง พอใช้จ่ายในครอบครัวนะคะแล้วมีใจห่วงหาพ่อแม่ก็ไปอีกว่าอันนั้นนั่นคือเรียกว่าบุญวาสนา แต่วัดเอาความเป็นจริงตรงๆมองภาพที่เห็นตรงหน้า แล้วเราเตรียมพร้อมอกับสิ่งความเป็นจริงโดยต้องไม่ต้องมานั่งน้อยใจไม่นั่งเสียใจดีกว่าสำหรับมุมยายจ๋านะคะอ่ะแม่แม่ยุคเฮาเนี่ยนะยุคปัจจุบันเนี่ยอืมสองพันยี่สิบห้าแล้วคิดเห็นเป็นจังได ลองมาเสริมเติมข้อคิดหัวอกคนเป็นแม่สิ